อืมอร่อยจริงๆอ่ะ หวานมากเลย ฟินกว่ากินแบบตากแห้งนะคะเนี่ย ถึงแล้วค่ะ วันนี้มาดูสวนค่ะ ตามมาเลยเดี๋ยวพาไปดู
นี่ก็เป็นเจ้าของสวนนะฮะ
ถ่ายคนนี้นี่
อ่ามีสองคนโอเค รุ่นบุกเบิกกับรุ่นสานต่อ
ไปเอาเอารถเก๋งไปนั่งไม่หมด
เอารถเก๋งไปคนนึง
ไป มาเที่ยวสวน
ไปแล้วค่ะท้ายสวนท้ายสวน
อันนี้ก็เป็นคุณนายเจ้าของสวนนะฮะ เจ้าของสวน ชื่อนาอ้อย
ค่ะค่ะค่ะแวะมาชมกันนะคะ จะทยอยออกมาเรื่อย
น้องนัทนะ เป็นลูกเจ้าของสวน ฝึกงานอยู่กับพ่อ เออไม่แน่นะ อีกสิบปีต่อไปอินทผลัมนี้น่าจะกิโลละสามพันห้า
ร้อยสามร้อยห้าสิบ
อันนี้ก็น้องเบน ลูกสะใภ้เจ้าของสวนนะ วันธรรมดาอยู่ที่กรุงเทพ
ใช่
ทำงาน
ใช่ค่ะ
ทำงานออฟฟิศใช่ไหม
ใช่
โอ้พอเสาร์อาทิตย์มาอยู่สวน ช่วยทำสวน โอ้โห ตัวอย่างที่ดี
อย่าหลับกันหลบกัน
นี่ค่ะ เลดบาฮีนะคะ เด็ดกินสดๆเลยจ้ะ จากสวนนะคะ อันนี้ราคาเฉลี่ยที่ขายในตลาดก็ประมาณหกร้อยแล้วแต่ว่าจะโดนหลอกมากหลอกหลอกน้อย
หกร้อยต่อลูก
ถึงเจ็ดร้อย หกร้อยต่อหนึ่งเม็ดไม่ใช่หกร้อยต่อกิโลสิคะ
ต้องใส่ถุงอีกทีเหรอ
กันหนู
มันก็หวานอยู่นะคะ
ตอนนี้มันยังไม่ได้ที่
บอกว่าเวลากินต้องกัดแบบนี้แล้วมันจะได้ ไม่ติดเนื้อมันจะไม่ติดเม็ดมันจะออกดำแดง
ไม่เข้าไม่ได้
อร่อยอยู่
ตีเฉลี่ยต้นหนึ่งนี่กี่โลอ่ะในเนี้ย
โอ้ยตรงเราคิดว่าจันทร์สี่โลคิดง่ายๆจันละสี่โลถ้าถ้าทั่วไปอย่างเงี้ยก็ประมาณเนี้ยเจ็ดแปดจัน
อ่า อืม อืมแล้วสามสิบ
แค่หกจัน
หกจันอือฮึ
จันจันละสี่โลก็ยี่สิบสี่
อ่ายี่สิบสี่โล ยี่สิบสี่โลโลละสามสามร้อยห้าสิบอืมคูณเข้าไป แล้วก็เดเนียลมีสามร้อยต้น อ่าโอเคปีหนึ่งพันกว่าล้าน
ซื้อเครื่องบินเลย
อันนี้คือต้นที่เพาะไว้อะแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามันพันธุ์อะไรก็ต้องรอเอาไปตรวจก่อน
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ได้เอาลง จากเมล็ดมั่งอะไร
ฮะเขาสั่งเมล็ดได้ด้วยเหรอ
ถ้ามันออกเราก็เอามาใส่ แต่ส่วนใหญ่ที่มันแบบแตกหน่อมาเราก็ตัดมาใส่ ก็คือต้องรอให้ชัวร์ก่อนถึงเอาลงดินอ่ะถ้ามันกลายพันธุ์มากเราก็ไม่เอามันก็ทิ้ง
นี่ที่พันธุ์นะที่พันธุ์มันกับชื่อต้น ก็จะมีทะเบียนต้นสองศูนย์ห้า นี่ก็เป็น
เรสมาฮี
เอ่อชื่อพันธุ์
เคี้ยวนานๆอ่ะเออ
เลดบาฮี
โอ้ย
มาแอบกิน
แอบกิน <laughs> แอบกินอินทผลัมสดค่ะเขาก็ห่อมุ้งเอาไว้คาดว่าน่าจะกันแมลง ใช่ป่ะเบน
อันนี้สีสวย สามานี่แดง
อืม
นี่แดง
อันนี้กิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
อืมอันนี้หวาน
ดีนะ
เดี๋ยวนิวเคลียร์ไม่
แล้วอ่ะ
ต้องกัด
กินหรอก
หวานแล้ว
ของถามนะ กินว่าเอา
แต่เนื้อมันพองยังอ่ะดูดิ
กัดคนละ
อืมอันนี้หวานแล้วไม่ก็โอเคแล้วนะ
เนื้อหนา เนื้อฟูแล้วก็ใช้ได้
เออ
อืม
จะให้ส่งฝาดนิวเคลียร์ไม่
อืมอร่อยจริงๆอ่ะหวานมากเลย จริงๆแล้วมันฟินกว่ากินแบบแบบ
กินไม่
ฟินกว่ากินแบบตากแห้งนะคะเนี่ย เนี่ยเนื้อข้างในมันจะ
เขียวกินไม่ได้เหรอ
ฟูแล้วอันนี้คือเขาบอกว่าเมื่อกี้ฟังคุยกับ
เดี๋ยวได้ยัง
เจ้าของสวนนะคะเจ้าของสวนทิพย์เขาบอกว่าให้เด็ดลูกที่มันเป็นออกสี
ถ้าถ้าจะสุกก็สอง
ค้ำๆดำๆแบบนี้แต่ว่า อร่อยหวานแล้วเวลากินเนี่ยคือมันจะหวานในปากเนาะ
นี่ขี่ม้านะอาจารย์เด็กๆเล่นแบบนี้
อร่อยมาก
อันไหนอันไหนอันนี้คืออะไร
อันนี้แซมมี่
แซมมี่ทำไมมีคนจอง
ฮะ
มีคนจองแล้ว
ใช่ตอนนี้
โอ้
ประมาณห้าโล
ตอนนี้ก็จองแล้วช่วงนี้ก็จองแล้ว
เขาเขาจองนี่คือเขาจองแบบเอาไปกินหรือเอาไปปลูกอ๋อกิน
ปลูกต้องซื้อหน่อ
อ๋อ
เนี่ยหน่อเดี๋ยวก็แยกนี่คือหน่อที่เค็มตัวนี้
อืม สุดยอด
นั่นพี่เห็นหน่อปะ
ไหนหน่อ
มันแตกออกมาข้าง
ไอหน่อเนี่ยเหรอหน่อข้างเหรอ
ๆใช่ ใช่
อ๋อนี่นะหน่อหน่อนี่ อืมอันนี้ก็เปิดเลยแต่แต่แต่มันต้องห่อไว้ทั้งหมดใช่ไหมเดนิเอล
ใช่ต้องไม่ห่อ
แมลงเหรอด้วง
นกหนู
นกหนูมากินหมด
แล้วก็หมี
ที่สำคัญอะละละคน คน
คนคนต้องเข้า
คนของเรา
มีขโมยมีไหม
อืมนี่นะห่อไว้ปุ๊บโอ้โหเปิดมาโอ้โห
โอ้จานนี้ใหญ่มาก
อ่าครับเริ่มเลยเริ่มเลย
อันโน้นมันเล็กเพราะว่าคนมาบ่อยเปิดบ่อยชิมบ่อย
อ๋อคน
มันเลยไม่ค่อยเหลือ
มันมันเล็ก
อีกสามร้อย
อ๋อ
อืมแต่ถ้าที่เขาขายร้อยกว่าคือไซส์นี้
อืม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 
นี่คือบาฮีแต่เป็นสีเหลือง
อืมใช่สีเหลือง
อันนี้คือ
เมื่อเช้าที่ชิมมันไม่ฝาดแล้วนะ
ซามานี่ ซามานี่ก็ถือว่าผม
แต่อันนี้ทำไม
ไว้เยอะไป ไว้เยอะไปคือสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดจริงๆเขาให้อยู่ประมาณสิบสามถึงสิบเจ็ดลูก
อืม อืม
ทีนี้ต้นนี้ต้นปีแรกแล้วมันมีหลายจันทร์
อืม
มันก็ควรจะสิบสามลูก แต่เราไปไว้เยอะ
อืม
อ๋อ
อ๋อแต่ถ้าเราไม่ไว้คือเราก็อืม
เพราะปีแรก งกอ่ะ แต่พอแต่งแล้วมันจะเป็นเหมือนลูกประทัดอะซ้ายขวาซ้ายขวา
อ๋อ
อ๋ออ่าเหมือนที่เขาขายแบบว่าใส่แพ็คเป็นสวยๆ
เป็นเรียงคู่มา ใช่แต่ถ้าแต่งไม่เป็นจะออกมาเป็นช่อเป็นกระจุก
อืม อืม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 
แต่นี่คือเขาเยอะเห็นไหมก็จะมีลูกเล็กคนละ
นี่มันเป็นช่ออะไรนะ
ใช่
นี่
อย่างเงี้ยไปไปตรงเนี้ยแน่น
อืม วิธีการแต่งก็คือเด็ดออกให้มันเหลือซ้ายขวาซ้ายขวาไป
ลูกลูกเว้นลูก
เอาลูกเว้นลูก
ก็คือเวลามาเขาแน่นเห็นไหมรอยที่เราทิ้งเพราะฉะนั้นก็คือหนึ่งข้อนิ้วถ้าพันใหญ่ก็คือประมาณหัวแม่โป้งอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ถ้าใครเบียดกันอย่างนั้นก็คือแต่งไม่เป็นละ
อืม
อย่างเงี้ยไม่เป็นเห็นไหม
อืม
ติดเลย
อืม
เพราะว่าไอ้นี้ ลูกเว้นลูกจริงแต่ว่ามันสำหรับพันเล็กถ้าพันใหญ่ก็ต้องแบ่งไอ้นี้ไม่ได้
เนี่ยเป็นช่อเลยเป็นช่อเลยนี่
อืม
เพราะเนี่ยสองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบ เกิน
อืม
อืม
จริงๆเขาเอาประมาณสิบ
นับพลาด
เพราะ
สามสิบสี่ลูก
สวนนี้เราสั่งว่าสิบสามถึงสิบเจ็ดอันนี้เขายี่สิบ
อืม อ๋อ
แล้วใครเป็นคนเก็บอ่ะ
เผื่อ
ฮะ
ใครเป็นคนแต่งอ่ะ
ก็
คนสวนไง
สวนสวนถ้าบางอันเราแต่งที่ที่สวยๆนี่เราแต่ง
ทุกคน นั่น
อืม
<laughs> ไม่ติดชื่อไว้อะจำได้เหรอ
ไม่พลาด
จำได้ดิถ้าอันไหนสวยก็เราเลย
<laughs>
เนี่ย
เนี่ยช่อนั้นน่ะใช่ไหม
ตรงเนี้ยตัดทิ้ง
อ่า
อันนี้ด้วยความงกความงกความงกก็เอาไว้หมดเลย
อืม
แล้วลูกนี้ตัดทิ้งตรงนี้ไม่ออกเลย
ทั้งทั้งก้านเลยทิ้งเลย
เลย
ทิ้งเลย
เพราะว่าไว้อันนี้ก็ไม่เกินประมาณเนี้ยยี่ยี่สิบยี่สิบก้านเกิน
อืม
ถึงยี่สิบห้าก้าน
อันนี้คือเวลาที่เราจะเก็บอ่ะก็คือต้องให้มันสุกที่ต้นแล้วถึงค่อยเก็บ
ใช่เดี๋ยว
ไม่สามารถแบบว่าตัดไปแล้วไปรอสุกอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
เอาอินทผลัมตัดไปแล้วไม่สุกต่อ
อ๋
อ๋อเลย
หยุดเลย
อเห็นไหมความรู้ใหม่
เลย
อืม
ต้องให้สุกที่ต้น
ก็ไปวางไว้มันก็จะเหี่ยวแต่จะสุกได้อีกไม่เกินสองวันแต่ต้องอยู่ในตู้เย็น
อืม อ
แต่
แต่ถ้าวางข้างนอกไม่สุกเหี่ยวเลย
ืม อืม
แต่น้ำไม่มีน้ำกินนะ
จะติดฝาดหน่อยนึง
ใครกระหายน้ำอ่ะนี่นี่
เนาะ
เนี่ยนี่เหลือง
นี่
เนี่ย
นี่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 ลูกเนี้ยเออลูกนั้นน่ะ
นี่นี่นี่ใช่ป่ะ
เป็นไงอ่ะ
ได้อะ
ลูกนั้นน่ะน่าจะได้
เป็นไงปะ
ยังไม่เป็นเลย
รสชาติ
เอาเหรอ
ก็ดีนะ
อืม
ออกหวานกว่าตรงนี้
นู่น
อืม
นี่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 เหลืองเนี่ยใช่ป่ะ
อืม
มันเขียวอยู่
นี่ก็
มันยังขาวอยู่เดี๋ยวไปเปิดช่ออื่น
อิ่มอิ่มเลยไม่ต้องกินข้าวกลางวันละ
อืมนี่หวานดีด้วยหวานกับนุ่นเนี่ย
เราอยากได้สีแดงอ่ะสีแดงยังไม่ได้
หวานกับนุ่นเองโอเค
ไม่ได้เหรอนั่นนะ
แต่เดี๋ยวเปิดต้นอื่นเดี๋ยวมีให้ชิมใจเย็น
อืม
อืม
ๆเดี๋ยวไปชิมนี่เดี๋ยวบอกฝาดเสียของอีก
อันเนี้ยเจ๊ต้องชอบอยู่แล้วเพราะมันฝาดน้อย
นี่หวานเนี่ย หวานเนี่ย
จริงๆอัน
แล้ว
หวานว่า
อื่นมันก็หวานแต่มันมีรสฝาดหน่อยนึง
ในหนึ่งช่อแล้วแต่บางเจอมันจะมีที่ฝาดหวานจืด
มันเป็นลักษณะของ
เนอะ
ปนแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเราชิมนี่หวานก็คือส่วนใหญ่หวาน
อินทผลัม
เนอะ
มันอาจจะมีปลายช่อปลายก้านเนี่ยที่
อืม
อืมอันนี้หวานกว่าต้นนู้นอีกมั้ย
มี
ไม่อยู่
ตอนแรก
หวานกว่าลูกแดงนั่นแหละ
ตัว ปลาแดงมัน เดี๋ยวมันสุกมันก็
อืม
หวานขึ้น
นี่หวาน
เขาไม่เอาเขาเอาหางเดียว
อ๋อ
อย่างเงี้ยมันเลี้ยงไม่พอหรอกก้าน
ประมาณขี้เหนียวอยากได้
อืม
อืม
เสียดาย
เสียดายนี่ขนาดแต่งทิ้ง ครึ่งๆนะเป็นเข่งนะ
อืม
อืมแล้วไอ้ที่เอาไปตากแห้งมันคนละชนิดใช่ไหมเนี่ย
คนละชนิดไอ้นั้นไอ้นั้นจะฝาดจนกระทั่งสุกจน
ที่
อืม
นิ่มถึงจะเริ่มหวาน
อืม
แล้วก็จะแห้งติดต้น แต่ถามว่าพันธุ์นี้ถ้ามีฝาดติดนิดๆอย่างเงี้ย มันก็จะทำแห้งได้
อืม
ทีนี้บ้านเราจะทำแห้งเนี่ยบ้านเราไปติดในฤดูฝน ถ้าบ้านเขาเนี่ยติดฤดูแล้งมันก็จะแห้งไม่ไม่ขึ้นรา บ้านเราเนี่ยปีนี้ติดช้าตามหลักต้องเก็บแล้วนี่มันจะเลทไปถึงกันยาสิงหา
อ๋อ อืมอืม อืม
มันก็จะเริ่มมีฝนมามันก็จะมีความชื้น แล้วเอาไปอบแห้งนี่ ส่วนมากเขาปล่อยแห้งธรรมชาติ คือแห้งคาต้น
อืม
นี่คือด้วงแต่มันจะเห็นอาการอย่างนี้ก่อน ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเขามีด้วงเห็นไหมก็จะมี
เนี่ย
อ๋อเขามาแทะ
ขี้ด้วงแล้วก็แผลเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็จะกินเข้าไปข้างใน
อืม
ฟันตัวที่แท้เนี่ยด้วงมีสองชนิดด้วงที่แท้คือด้วงแรดถือตัวดำๆใหญ่
อืม
อืม
ๆมันก็จะมาแทะทิ้งไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วก็ มันก็ลงมาวางไข่ที่นี่แล้วมันก็ไป เสร็จแล้วตัวที่สองก็เรียกว่าด้วงช้าง ตัวจะเล็กกว่าแล้วก็ปากแหลมไม่มีฟันแทะก็จะมาอาศัยรูที่ด้วงแรดแทะ
อืม
แล้วก็กินแล้วมันก็วางไข่ไว้ในนี้ไอตัวเมื่อกี้วางข้างนอกไม่เป็นไรตัวตัวด้วงแรดกินนี่ไม่ตายแค่หัก
อืม
อืม
ถ้าด้วงช้างกินก็คือจะเจาะเข้าไปข้างใน
อืม
แล้วก็ตัวอ่อนมันที่เข้ามาทอดกินตัวใหญ่ๆอ่ะเท่าหัวแม่มือ
อืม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 
น่ะเขาเขาจะเอาไปกิน
อืม
แล้วถ้าด้วงด้วงช้างเข้าไปแก้ไม่ทันก็คือตาย
อืม
เพราะที่เขาจะตายมีอยู่
อืม
โรคเดียวหลักๆ